สำหรับคนทำวิจัยเคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่ต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์สัปดาห์ หรืออาจจะหลายสัปดาห์เลยเพื่อตอบกลับคอมเมนต์จากคนรีวิวงานวิจัยของเรา วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า AI เนี่ยจะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระที่โอ้โหหนักอึ้งนี้ได้ยังไง
คือต้องบอกว่าสำหรับคนในแวดวงวิชาการ วินาทีที่อีเมลตอบกลับจากวารสารเด้งขึ้นมาเนี่ย คงไม่มีอะไรทำให้ใจเต้นแรงได้เท่านี้อีกแล้วล่ะครับ แต่ว่าความหวังก็มักจะมาพร้อมกับความหวั่นใจเสมอ โดยเฉพาะตอนที่เราเปิดไฟล์แนบออกมาแล้วพบกับ
ใช่เลยครับ กำแพงของตัวอักษรที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของปริมาณคอมเมนต์นะฮะ แต่มันเป็นความรู้สึกเหมือนถูกดูดพลังไปจนหมดเลย เหมือนกับว่าเราต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง
เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปดูทางออกกันเนี่ย เรามาเจาะลึกกันก่อนดีกว่า ว่าทำไมกระบวนการนี้ถึงได้ชื่อว่า เป็นด่านสุดหินของนักวิจัยหลาย ๆ คน
พอเห็นคอมเมนต์ปุ๊บคำถามพวกเนี้ยจะถาโถมเข้ามาในหัวทันทีเลย เฮ้ย จะเริ่มตรงไหนก่อนดี ประเด็นไหนสำคัญที่สุด และนี่เราตอบครบทุกข้อหรือยังเนี่ย ความสับสนวุ่นวายนี่แหละครับ ที่เป็นตัวตัดสินเลยว่างานวิจัยของเราจะได้ไปต่อ หรือว่าต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด
แต่ลองคิดดูสิครับว่าจะดีแค่ไหน ถ้าเรามีผู้ช่วยที่เปรียบเสมือนบรรณาธิการอาวุโสที่มากประสบการณ์ มาคอยชี้แนะ แล้วก็จัดระเบียบความคิดทั้งหมดให้เรา
ใช่แล้วครับ นี่ไม่ใช่แค่ AI ที่ช่วยตรวจไวยากรณ์หรือแนะนำคำศัพท์นะฮะ แต่มันคือผู้ช่วยวางกลยุทธ์เลยที่จะเปลี่ยนกองคอมเมนต์ที่ยุ่งเหยิง ให้กลายเป็นแผนการตอบกลับที่เฉียบคม และเป็นระบบมาก
แล้วผู้ช่วยอัจฉริยะคนนี้มีเครื่องมืออะไรมาช่วยเราบ้าง เรามาดูฟีเจอร์เด็ด ๆ ที่จะมาจัดการกับความวุ่นวายเหล่านั้นกันเลยดีกว่า ฟีเจอร์แรกที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากเลยก็คือ Priority Matrix ครับ ลองจินตนาการดูนะฮะว่า แทนที่เราจะต้องมานั่งอ่านคอมเมนต์ทั้งหมดแล้วจัดลำดับความสำคัญเอง AI จะวิเคราะห์แล้วก็แบ่งคอมเมนต์ออกเป็น 3 ระดับให้เราทันทีเลย คือ Must สิ่งที่ต้องแก้ไขเท่านั้น Should คือสิ่งที่ควรทำนะ และ Could คือข้อเสนอแนะเพิ่มเติม แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าควรจะลงมือทำอะไรก่อนหลัง
ๆพอจัดลำดับความสำคัญแล้วฟีเจอร์ Change Log ก็จะสร้างตารางติดตามการแก้ไขทั้งหมดขึ้นมาให้เลยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอมเมนต์ สิ่งที่ต้องทำ หรือสถานะล่าสุดทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าจะไม่มีประเด็นไหนตกหล่นไป และที่สำคัญคือ มันเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับการทำงานเป็นทีมเลยนะฮะทำให้ทุกคนในทีมเห็นภาพรวมตรงกันเป๊ะ อีกหนึ่งความสามารถที่น่าประทับใจก็คือความยืดหยุ่นในการสื่อสารครับ คือ AI สามารถร่างจดหมายตอบกลับได้ถึง 2 โทนเสียงเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบกระชับกระชับสำหรับคนรีวิวที่ต้องการความรวดเร็วตรงไปตรงมา หรือแบบละเอียดที่อธิบายเหตุผลและหลักฐานประกอบแบบครบถ้วน เพื่อตอบโจทย์คนรีวิวที่ต้องการความชัดเจนในทุกประเด็นจริง ๆ
และก่อนที่เราจะกดปุ่มส่งขั้นสุดท้าย ยังมี compliance checklist ที่ทำหน้าที่เหมือนปราการด่านสุดท้ายเลยครับ คอยตรวจสอบให้แน่ใจว่างานของเราเนี่ยเป็นไปตามข้อกำหนดของวารสารทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างจำนวนคำในบทคัดย่อ ไปจนถึงเรื่องสำคัญมาก ๆ อย่างสไตล์การอ้างอิง หรือมาตรฐานการรายงานผลวิจัย และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ เครื่องมือนี้ยังรองรับการทำงานได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยทำให้ไม่ว่าจะเป็นการส่งวารสารในประเทศ หรือระดับนานาชาติ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องกำแพงภาษามาเป็นอุปสรรคอีกต่อไปครับ พอเห็นฟีเจอร์ที่น่าทึ่งขนาดนี้แล้ว หลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า เอ๊ะแล้วการใช้งานจริงจะซับซ้อนแค่ไหน เรามาดูกันเลยครับ
บอกเลยว่ากระบวนการทั้งหมดถูกย่อยออกมาเหลือแค่ 5 ขั้นตอนง่ายๆ เท่านั้นเองครับ เริ่มจากวางต้นฉบับกับคอมเมนต์ลงไป จากนั้นก็ให้ AI สร้าง Priority Matrix กับ Change Log ขั้นตอนที่ 3 คือ ร่างจดหมายตอบกลับ 4 คือตรวจสอบความเรียบร้อยด้วย checklist และสุดท้ายคือส่งออกไฟล์พร้อมใช้งานเลย ทั้งหมดนี้เปลี่ยนกระบวนการที่เคยเคร่งเครียดให้กลายเป็นเรื่องง่ายและเป็นระบบขึ้นมาทันที
มาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า แล้วใครกันล่ะที่จะได้ประโยชน์จากผู้ช่วยอัจฉริยะคนนี้มากที่สุด จริงๆ แล้วกลุ่มผู้ใช้งานหลักก็คือทุกๆ คนในแวดวงวิชาการเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักวิจัยที่ต้องเผชิญหน้ากับคอมเมนต์โดยตรง อาจารย์ที่ปรึกษาที่ต้องการเครื่องมือมาช่วยดูแลภาพรวมของงานวิจัยหลาย ๆ ชิ้น หรือแม้กระทั่งทีมวิจัยขนาดใหญ่ที่ต้องการระบบการทำงานที่เป็นมาตรฐานและราบรื่นนั่นเอง
คำพูดที่ว่าเปลี่ยนการต่อสู้ที่โดดเดี่ยวให้กลายเป็นกระบวนการที่เป็นระบบ ผมว่ามันสรุปหัวใจของเครื่องมือนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะฮะ มันคือการเปลี่ยนโฉมหน้าของการทำงานจากที่เคยเป็นภาระหนัก และความเครียดของคนคนเดียว ให้กลายเป็นกระบวนการทำงานร่วมกันที่มีประสิทธิภาพ และดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นเยอะเลย
การเกิดขึ้นของ AI ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางแบบนี้ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ เลยว่า อนาคตของการทำงานกำลังจะเปลี่ยนไป และมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะฮะ ว่าแล้วในสายงานของเราล่ะ มีส่วนไหนบ้างที่ AI จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยคนสำคัญ แล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานของเราไปตลอดกาลนี่เป็นคำถามที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งเลยครับ